สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ Anarwin Channel อีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับเกม ark อี พี นี้ก็เป็น อี พี สองแล้วนะคุณผู้ชม อี พี ที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมก็กะว่าผมจะลงไปสร้างหาที่สร้าง โอ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชม airdrop airdrop อืม แต่ไกลนะครับคุณผู้ชม ลงไปนี่ไส้ขาดแน่นอน ผมว่าไม่น่าถึงอ่ะ นี่คุณผู้ชม วันนี้ทีวี Anarwinไดเรกขอนำเสนอ อุปกรณ์ช่วยให้คุณเดินทางจากที่สูง โดยปลอดภัยไม่ต้องเสี่ยงมือเสี่ยงตีนเสี่ยงเลือดเสี่ยงเนื้อ นั่นก็คือ นี่คุณผู้ชม ร่มชูชีพ นี่ก็เอาลงมาใส่สล็อต ผมถนัดสล็อตสามอะเอามาใส่นี่ดีกว่านะคุณผู้ชม นี่เตรียมอาวุธให้เรียบร้อย คราวนี้เราจะไป airdrop ก่อนนะ นู่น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 จะทันเปล่า จะทันเปล่าคำถามอาจจะทันเปล่า ตั้งหลักก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนประมาณนี้ โอเค พี่ปื๊ดไป โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชม นี่ หน่วยคอมมานโดเก่าครับ ถ้ามันซวยจริงๆนะ นกแม่งจะลุมบินจิก นั่นไงคุณผู้ชม พูดไม่ขาดคำ อ๋อ โอเค ผมปลอดภัยอยู่ ผมปลอดภัยอยู่ โอ้ยนู่นๆเจ้าถิ่น ไอ้ยักษ์ตัวเก่าคุณผู้ชม นู่นนู่นนู่นเห็นไหมข้างล่างนั่นน่ะ แม่งไล่ละลานชาวบ้านชาวช่องเขาหมดเลย ครับ ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม โอ้ยชิบหายแล้ว ถ้าผมจะลงยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันถึงใกล้ๆก่อนนะ อ่าเป็นไง เล่นกับคอมมานโดเก่า ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเห็นไหม พามานี่ Survival เห็นไหม ผมลองกดกระโดดก่อนนะ ฟึบ เฮ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชม เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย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  อ๋อ โอ้โห เป็นไงล่ะผม Special Force เก่า นรินทราสองหนึ่งหก โอ้ย คุณผู้ชมได้อะไรมา โอ้ ได้อ่าน ยังใช้ไม่ได้นะ เก็บไว้ก่อน โอ้ อีกนานเลยเนี่ย นี่นี่นี่ลำน้ำ ใช่ตอนที่ผมตายตอนแรกปะวะ ผมไปลำน้ำเลาะลำน้ำดีกว่านะ เอาละ หาอะไรเสี่ยงอีกแล้ว เฮ้ย ร่มชูชีพผมมีไอ้ปะเนี่ย ยังเหลือพอป่ะ โอเคนะ เอาละครับ ตั้งหลักก่อน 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 โอ้ย ตื่นเต้นเว้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงตีน อ๋อ ตกใจ นก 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 อ๋อ นกแม่งช่วยมาดุนด้วยคุณผู้ชม เอาแล้วมึงสู่ความเวิ้งว้าง อันเข่าสุด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัยครับคุณผู้ชม ขาไม่หักนะ แต่ไม่เป็นไร โอ้ย ร้อน ร้อน เห็นไหมคุณผู้ชม มันร้อน มันร้อน ตอนนี้อากาศร้อน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ไม่ฮะ นี่ ถอดออกก่อนครับเสื้อกันหนาว นะ นี่ลดอาการอับชื้น เนื่องจากเหงื่อใคร เฮ้ยนกนก ไอตัวนี้นี่อย่าได้บังอาจไปทะลึ่งตีมันเลยนะคุณผู้ชมมันดุมากมันไล่กัดเลยแหละ เฮ้ยเราเข้าภารกิจก่อน โอ้ยคุณผู้ชมข้างหน้านี่ โอ้โหเอายังไงดีอะ เฮ้ยเท่ๆอย่างเราคุณผู้ชม ปีนี้ปีกระต่ายเชื่อผม ปีเถาะ ศิษย์กระต่ายน้อย กระโดดเตะเจ็ดครั้งไม่เอาขาลงเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูเลยดีกว่า โอ้ย ลงน้ำทำไมเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชม โอ้ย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 ไอ้เหี้ยติดมาคุณผู้ชมแม่งติดมา ผมติดมา เหี้ยโอ้ดูดิติดมาจนตัวดำเลย ไปไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเจ้าที่แม่งหวง แม่งติดม้าด้วยคุณผู้ชม ติดม้านี่อันตรายนะครับ ถึงตายได้นะคุณผู้ชม โอ้ดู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 โอ้ไดโนเสาร์แม่งจูดม้าคุณผู้ชมโอ้ยไอตัวหัวร้อนเลยอ่ะ ผมใช้โอกาสนี้แหละ สู้สู้ ไม่ได้แดกคุณหรอกฮ่า ฮ่าเรียบร้อยคุณผู้ชมแม่งยืนปากอ้อยเลยอ่ะ อ๋อแล้วคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มอันตรายแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า ขี้แตกเลยคุณผู้ชมคราวนี้ มามา อืมนัดเดียวเป็นไงเราคุณผู้ชม หลังจากผมฝึกวิชาเบ่งกล้ามมาเนี่ย ทำให้ยิงแรงขึ้นอีก โอ้ airdrop คุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเราตามแหล่งน้ำไปนะครับ รีบเก็บรีบไปคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมปลาแม่งเยอะมากเลยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยผมยังผมผมยังชีวิตยังเหลือเยอะแฮ่ พวกมึงนะ เดี๋ยวกูหาทำเลตั้งที่พักได้ก่อนแต่บางทีมือใหม่มาเนี่ยแนะนำเลยมุมด้านล่างซ้ายเนี่ย ปลอดภัยมากๆเป็นพื้นที่ที่แบบเริ่มเล่นใหม่อะเนื้อมันค่อนข้างน้อยนะก็เลยปลอดภัยอยู่โอ้ยนี่คุณผู้ชม ไอตัวเล็กๆเนี่ยอย่าไปไว้ใจมันนะครับคุณผู้ชม บางทีมันก็กัดมันก็ไม่กัดนะผมก็ไม่โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงคราวนี้มันกัดผมอืมสตีแม่งให้หัวแตกเลยก่อนเออโอ้คุณผู้ชมชิบหายแล้วครับมันไปมาจากไหนวะเนี่ย มึงพาพวกมาเหรอพวกมึงใช่ไหม โอ้ยนี่คุณผู้ชมเจอคนแล้ว นี่ผมเห็นคนอยู่เมื่อกี้ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เชี่ยหลับเฉย ไอ้สัส โอ้ยฟื้นสักที จิบหายดีไม่จมน้ำตายโอ้โหกดซะมืดเลยกี่โมงกันเนี่ยกลางคืนแล้วนะคุณผู้ชม ไปดีกว่าอยู่ตรงเกาะบริเวณเนี่ยป่าตรงเกาะกลางเนี่ยอันตรายมากโอ้มีแต่อันตรายแต่ทรัพยากรมันเยอะจริงคุณผู้ชมไปข้ามฝั่งไปดีกว่าลงใต้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ โอ้คุณผู้ชมผมเข้ามาเขตป่าดงดิบเดินหลงมา งูเงือสัตว์มีพิษนี่เยอะมากนะคุณผู้ชม นั่นไงพูดไม่ขาดคำคุณผู้ชมปวกตัวเบ้อเร่อเลยฟาดดังไฟดังไฟดังไฟ โอ้โหล่วงเผา เผาเผาแม่งคุณผู้ชมเผาเผาเผา โอ้ยคุณผู้ชมคบเพลิงแตก ต้องไปก่อนแล้วครับโอ้ยคุณผู้ชมกบเพชรบูรณ์ ตัวโตเนื้อแน่นอย่างเงี้ยแหละ คุณผู้ชมอย่าไปทะลึ่งตีมันนะครับ ตีมันทีนี่มันมันเลียจนล้มเลยนะมันโหดมากมันลิ้นมันตวัดทีเราตายเลยนะ โอ้โหคุณผู้ชมไก่ป่าไก่ป่า โอ้โหชิบหายแม่งพุ่งจรวดมาเลยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาก่อนมองมันมืดแบบมองไม่เห็นน่ะ แล้วมันตัวมันไวด้วยโอ้ใช่ป่ะนั่นน่ะโอ้มันตามมาแล้วใช่ป่ะอ๋อมันเลิกตามแล้ว โอ้ก็ยังชั่ว โอ้ผมว่าผมไปดีกว่านะ ตั้งแคมป์แม่งในป่าเนี่ยแหละง่ายๆ ไม่ต้องลงตรงลงใต้แล้ว ผมว่าเดี๋ยวไปไม่ถึงอ่ะนี่ยังไม่ได้ออกจากป่าดงดิบเฮ้ยแถวนี้ก็น่าโอเคนะคุณผู้ชมแต่มันมืดไปหน่อย อุ้ย คุณผู้ชม ผมได้ยินเสียง เหมือนจระเข้ เหมือนจระเข้เลยโอ้ย โอ้ชิบหายแล้วคุณผู้ชมมันไม่ได้มีตัวเดียวอะครับได้ยินจากเสียง โอ้ผมผมโดนพิษอีกทำอะไรไม่ได้เลย พอหลังๆแล้วคุณผู้ชม ต่อยต่อยทุบมันไปก่อนทุบมันไปก่อน ขวานเนี่ยคุณผู้ชม ต้องสู้มันคุณผู้ชมต้องทุบกลับ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าทุบทุบทุบเลยสามสิบหกคุณผู้ชมน่าจะพอไหว ทุบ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 โอ้ยคุณผู้ชมเลือดผมก็จะตายแล้วเอาทุบแม่งไปเลย ผมมองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยแม่งมืดอยู่โอ้ยคุณผู้ชมรู้แล้ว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 เฮ้ย วิ่งก่อนเลยคุณผู้ชมสับตีตายก่อนแล้วครับไม่สนใจ โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นนะคุณผู้ชม คอมโบแม่งเยอะมากเลยตุบตับตุบตับตุบตับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดไอ้เวรเอ้ย นึกว่าโดนแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมฝั่งนู้นเขางัดกันอยู่ครับเราเราเราอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า ตอนนี้ตีสองแล้วคุณผู้ชมนะ เฮ้ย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 ไอ้นกหัวจุกคุณผู้ชม หนีก่อนหนีก่อน หรือจะรอให้มันเช้าก่อนมา ลงไปเลยดีกว่าป่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมโอ้ย บ้านหลังน้อย เดี๋ยวผมขอ เคลียร์ที่ก่อนเลยดีกว่า อืม ไม้ไปก่อนตัดไม้ไปก่อนคุณผู้ชม <coughs> โอ้ขี้แตกเลยครับ โอ้ยล้มแล้วคุณผู้ชม อุ้ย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 มึงเป็นใครอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชม มาจากไหนไม่รู้ โอ้โคตรดุเลย ไม่ยังไง ไม่ยังไงมึงไม่ยังไงมึง ไม่ยังไงมึง ไม่ยังไงมึงโอ้คุณผู้ชม ไก่ป่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ยังไงมึงไก่ป่าใช่ไหม เฮ้ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ปลอดภัยซะทีเดียวเลยนะครับ โอ้คุณผู้ชมไอไก่ป่าเหี้ยนี่มาอีกแล้ว มามามาอืมอืมอืมโอ้ยโอ้ย ไปไหนแล้วคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ย อุ้ยมา ไมโครแรปเตอร์คุณผู้ชมแรปเตอร์จิ๋ว โอ้สิบอันเองเหรอ โอ้ตีแทบตายได้ได้แค่สิบอันเหรอเนี่ย คุณผู้ชมเรา เราต้อง สร้างทำเลก่อนครับ เอาพอแบบ แม่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย โอ้คุณผู้ชมผมว่าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแหละ <coughs> มึงเล่นกับจูมงเหรอฮะ อุ้ย <coughs> มันไปแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งมานี่หมายความว่าไงวะ เอาแล้วคุณผู้ชมแม่งหวนกับหมีแล้วโอ้โห โอ้กองกำลังสนับสนุน โอ้ยคุณผู้ชมเนื้อล่วงแล้วเนื้อล่วงเนื้อล่วง เอ้ยอย่าไปยุ่งกับหมีนี่ ตีนะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่าไปใกล้มันเฉยๆโอ้ขอแล้วกันพ่อหนุ่ม โอ้ย ตกใจหมดไอ้เวน โอ้ยโอ้ยแย่งเนื้อกับไดโนเสาร์คุณผู้ชม ไม่ไงไม่ไงไม่ไง อืม อืมอืมอืม อืม อืม ชิบหายแล้วลูกหมดคุณผู้ชม มึงต้องหมัดเธอมวยกับกูแล้วนี่เรียบร้อยตัวขาดไปเลยมึง โอ้คุณผู้ชม ตายไปรอบนึงนะครับแก๊งไก่ป่านี่โอ้โหรุมทำร้าย กลับไปเกิดฐานก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม เนี่ยต้องมาโผล่หาที่ใกล้ที่สุดที่มันอยู่ใกล้ฐานที่เราสร้าง โอ้ล่อนจ้อนเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ผมจำได้ว่าผมสร้างฐานอยู่บริเวณเนี่ยบริเวณตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวจะเดินกลับไปเลาะตลิ่งไปเรื่อยๆเลาะคลองไปเลยเลาะตลิ่งไปเลาะทานน้ำไปเนี่ยตามนั้นไป ผมว่าน่าจะถึงอยู่แหละ ทำของให้ครบเสื้อผ้าก็ไม่มีอ้าวสวัสดีเพื่อนพวกมึงนี่ มันอยู่ให้กูเก็บเกี่ยวทุกที่จริงๆโอ้จ้ำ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  จ้ำคุณผู้ชมอืม สักทีสักที มา เลือดอาบแล้วคุณผู้ชม เสียดายนะน่าจะมีเตะนะ หาพูดอย่างอื่นก่อนดีกว่า นี่ผมมา ดูดิว่า มีเสื้อผ้าอะไรใส่บ้าง อ่าถุงมือ รองเท้าเสื้อกางเกงหมวก มาเพื่อนใส่ก่อน เออ ยุทโธปกรณ์ยุทโธปกรณ์ครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย นี่ มีโล่ด้วย ถือโล่ก่อน นี่ ไอสัตว์ ประตักคุณผู้ชม <laughs> นี่แทงมากเลยประตัก <laughs> โอ้มันถือโล่กับอันนั้นไม่ได้นะคุณผู้ชม นี่นี่มันต้องถืออย่างนี้ นี่ ฮุกฮุก ฮุก เดินมาไกลเหลือเกิน เอ๊ะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมว่าผมหลงทางนะเนี่ยนั่นไงผมว่าแล้วเอ้ยก็ยังไม่เชิงหลงนิดเดียวนะ ยังอยู่ในทางอยู่ยังอยู่ในร่องในรอยยังอยู่ในลู่ในทาง คุณผู้ชมตัวคอยาวเบ้อเร่อเลยนี่นี่นี่ดูนี่เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูใกล้ๆก่อน อันนี้เขาเป็นมิตรนะคุณผู้ชม อย่าทะลึ่งเอามีไปยิงนะครับผมมีประสบการณ์แล้วกับ ตัวที่ค่อนข้างจะโหดร้าย พวกนี้ก้าวร้าวนะครับ มันมีความแค้นอยู่นะคุณผู้ชมไปเล่นมันเดี๋ยวมันเอาคืนนะเราวิ่งหนีไม่ทันนะคุณผู้ชมตัวเขาใหญ่ด้วย เฮ้ย นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย ขามาเยอะๆเลย ดีมากพ่อหนุ่ม ผมเวลาจะกระโดดนี่กด C นะนี่ตั้งไว้เป็นเป็น shortcut เป็นคีย์ลัดนี่คุณผู้ชมถือหอกแล้ว เฮ้ยเชื่อ เอ้ อ้า เป็นไง เป็นไง ดูดูมี tactical นะ โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมวูเวอรีนวูเวอรีน เราอย่าไปใกล้เขาดีกว่านะ ผมพอเคยเล่นอยู่มานะพอรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเข้าใกล้แล้วมันจะตีนะต้องใกล้มากๆเลยนะครับ แบบชนตัวมันตีนะ เราเดินไปทางอื่นก่อนดีกว่าอ่านี่แล้วเราก็ค่อยไปนี่ ยิงแหล่งน้ำก็ได้ ตามน้ำไปก็ได้ นี่นี่นี่โอ้ยมันจ้าเหลือเกินคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมโจทย์เก่าโจทย์เก่า ปะนินปะนินปะนิน คุณผู้ชมของผมอยู่ที่บ้านนะไม่งั้นนะ เจอแน่โอ้งาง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 โอ้ยคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกน้องมันคุณผู้ชม เราไปก่อนดีกว่านะไหนว่ามันอยู่ไหนวะโอ้ชิบหายแล้วพ่อ วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้คุณผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมเห็นคนนะเมื่อกี้เหมือนเป็นคนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยเดี๋ยวดูทางก่อนดิ โอ้ยผมต้องขึ้นเหนือขึ้นไปอีกนะเนี่ย ต้องข้ามน้ำมันนี้ไปเพราะว่า บ้านเราอยู่ตรงนี้ โอ้ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกผ่านโอ้ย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 ใครอะใครเคาะโอ้โหมีคนเคาะคุณผู้ชมหาเรื่องหาเรื่อง ปะตัก ปะตัก รู้จักปะตักไหมสัตว์ ปอปะตักแทงหลัง นี่สัตว์ งานคุณผู้ชมปักไม่ปักกูติดหัวไปด้วยสองด้าม อืมอืม กระโดดยิงกลับหลังคุณผู้ชมมันอึดมากเลยครับโดนปะตักไปหลายด้ามแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลย เฮ้ยจ้าอ้อ อ้อ ทั่วนะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมมันเพียงพล้ำแล้วถ้ามันวิ่งหนีนี่แสดงว่ามันเพียงพล้ำนะคุณผู้ชม อืม โอ้คุณผู้ชม ญาติพี่น้องมันมาช่วยโอ้มึงอยู่กับที่ใช่ไหมเมื่อกี้มึงยังเก่งอยู่เลยหึ มึงเล่นผิดคนละ ตัวแล้วมันช่วยมาปกป้องเพื่อนมันคุณผู้ชมมันปกป้องเพื่อนมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนโดนโดนตา ช่วยช่วยพี่ด้วย พี่พี่โดน <laughs> เนี่ยโอ้ยผม มันไหนวะ นี่ต้องไปทางนี้นะเราต้องข้ามน้ำไปคุณผู้ชมโอ้ยมันยังตามมากันไม่เลิกเลยคุณผู้ชมดูดิว่าเราไปกันดีกว่าแล้วคุณผู้ชมครับ ดูท่าทางแล้ว อยู่กับพวกมันนานนี่น่าจะจะยาวอะ ต่อแยไม่เลิก เราข้ามฝั่งอ๋อดูคุณผู้ชมมันมันอาฆาตเด็ดนี่ง้าง คุณผู้ชมไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่ระยะตรงนี้จำได้ โอ้ย ดังเป๊ก โอ้ยมันตามไม่เลิกว่ะคุณผู้ชมเราไปดีกว่า เฮ้ยมดมดมด มันบินมันบินได้คุณผู้ชม Insect Evolution จากเดินเดินอยู่ไม่บินขึ้นเฉยเลย เฮ้ยคุณผู้ชมมันยังตามไม่เลิก โอ้ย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 เฮ้ยคุณผู้ชมผมนึกแผนการอันชั่วร้ายออกแล้วเราก็ให้เขาไปช่วยดินี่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 เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่นี่นี่โดนกันหมดคุณโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยหวดคุณผู้ชมแม่งหวด หวด ไอ้เหี้ยแล้วกูเกี่ยวอะไรด้วยเรา โอ้คุณผู้ชมโดนลูกหลงครับเราดูห่างๆดีกว่า เมื่อกี้แม่งเจาะ กูเพียงพำนี้เราน่าจะเห็นได้ชัดนะว่าใคร โอ้โหนอนเลยคุณผู้ชมเฮ้ยไม่นะพี่ผม ผมไม่มีปัญหานะครับพี่นะที่พี่ทำกับผมเมื่อกี้นะ โอเคนะ โอเค อ่าโอเค เล่นเกมนี้อย่าไปทะลึ่งครับไปตีเจ้าที่เจ้าทางเขาเขา เขามีคนคุมอยู่ คุณผู้ชมก็ดูดีๆนะบางทีเราเคาะเคาะเนี่ยห่างแล้วมาโดนตอนจังหวะเรากำลังเคาะแล้วเดี๋ยว เป็นเรื่อง โอ้โหคุณผู้ชม ดูตรงนั้นดิ มันมีคนรักกรรมเหมือนผมนั่นน่ะ โอ้โหโคตรโมโหเลยคุณผู้ชมเห็นมาตบใหญ่เลยอะเฮ้ย คุณผู้ชมครับ กินเป็ดเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมทำ เอ่อ เป็ดเป็ดตุ๋นยาจีนให้ อันดับแรกเราต้องดำน้ำไปจับเป็ดก่อนคุณผู้ชม ขอใช้มุมนี้นะคุณผู้ชมผมไม่ได้มองชัดๆนะ โอ้ยไม่โดนคุณผู้ชมไม่อยู่นิ่งเอาใหม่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  โอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมไม่โดนว่ะแล้ว โอ้โหโดนคุณผู้ชม มันหมูดิ่งมาหาผมเลยตุ๊ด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 ตีไงมึงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมไอห่านตัวนี้มันค่อนข้างดุนะเนี่ย โอ้ยไปแขนคุณผู้ชมมันเต้นอ้ออ้ออืม อืมมึงนี่มันเก่งกับตัวเล็กๆจริงๆ อืม headshot ไหมมึง headshot ปะโอ้ยคุณผู้ชมเข้าหัวทีเดียวหงายท้องเลยครับ เอาละเมนูเป็ด นี่ อ่า หนึ่งสองสาม คุณผู้ชมอัปเกรดก่อน จะได้พรางตัวจากสัตว์ร้ายจากสัตว์ป่า หยิบถูกหยิบผิดนะพ่อเอาให้ดี นี่คุณผู้ชม ของแม่งครบเอาให้กางเกงอ่ะเราเดินมันไปก่อนดีกว่า ข้างหน้านี่คุณผู้ชมเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ โอ้แต่ก็ ทางดีๆมึงก็ไม่ข้ามเนอะไปหาที่ที่มันอันตรายกว่าไปเนื้อหมูก่อนคุณผู้ชม โอ้โห มันมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเดินติดหินครับผมโดนติดหินโอ้ย ยังเดินไอ้ไอ้ไอ้เชียดมึงเอาแล้วต้องการกำลังสนับสนุนเปล่า ผมอยากล้มทีเล็กมานานแล้วคุณผู้ชม อืม โคตรเก่งอะตอนจังหวะก็เผลอเนี่ย มาช่วยมาช่วยอืมกะกะ อ๋อ โอ้โห ลูดเควียงโอ้ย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  โอ้ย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 คุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชม โอ้ย ไปเสือกผิดที่นะครับโอ้โห โอ้โห ผมคุณผู้ชมผมว่าเราไปกันดีกว่านะ ขนาด คู่ต่อสู้ด้านข้างนี้ยังอ่วมเลยไหนวะ เอ้ยมึงก็อย่าพามาหากูเซ่คุณผู้ชมงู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  ผมว่าไม่ดีแล้วล่ะครับเราไปดีกว่า ว่ายน้ำไปก่อนนะไหนดูดิฝั่งนู้นเป็นไงเอ้ยคุณผู้ชมมันมันตามมาว่ะ มีความแค้นไหนว่าวะใช่ป่าวะโอ้มันขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม โอ้ แม่งประกาศสักดาคุณผู้ชมชิบหายแล้วเล็กกำลังงับขาครับไอตัวนี้ตัวอะไรยีราฟครับกูกำลังโขกหัวเข้าไปตามไปตาม โอ้ย เข้าไประหว่างกลางก่อนเฮ้ยผมได้ยินเสียงงูผมได้ยินเสียงงูคือแบบสงสัยงูมันมาเอาทีเล็กคืนคุณผู้ชมแม่งแค้น ป่านี่มันมีแต่ความแค้นนะครับกลิ่นไอแค้นนี่เต็มจมูกผมเลยเออช่อ เฮ้ยผมกินผลไม้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายห่าหิวข้าวแล้วสลบนะคุณผู้ชมนะ เอาแล้วคุณผู้ชม งูสองตัวครับงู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 คุณผู้ชมมันกัดถึงคุณผู้ชมโอ้ยชิบหายแล้วโอ้มันประกาศปากกาคุณผู้ชม เออเอาไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกเอา โอ้คุณผู้ชมไอ้เป็นไม่มีใครยอมใครเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้มันเกาหูผมไอ้เหี้ยไปดีกว่า โอ้เดี๋ยวมันเมล็ดพันธุ์มาด้วย เฮ้ย ไหนดูดินี่ตรงปอนี่ปอกกนี่รู้สึกจะได้เห็ดนะผมถ้าจำไม่ผิด แต่ต้อง เก็บได้น้อยต้องเอาไดโนเสาร์มาเก็บคุณผู้ชม โอ้ยเหี้ยโคตรสยองอะคุณผู้ชมเห็นไหมหางแม่งเลย งูตัวเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมแม่งเลื้อยผ่านหินลงไปเมื่อกี้โอ้สยองเกล้าโอ้ดูคุณผู้ชมแม่งมีแม่แบ้ด้วยอะ โอ้โหคุณผู้ชมแม่งเลื้อยมันเลื้อยมันเลื้อยมาแล้วโอ้ผมขี้แตกเลยครับคุณผู้ชม ผมว่าไปดีกว่าคุณผู้ชมงูบางตัวเดี๋ยวแม่งเลื้อยเร็วแล้วเราวิ่งหนีไม่ทัน ไหนวะดูที่ถึงไหนแล้วเนี่ยเอ้ยใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม ด้านหน้าคุณผู้ชมสองตัว จิโกจิโกจิโกจาก อี พี ที่แล้วป่ะเนี่ยมันมารอเก็บสวยแล้วคุณผู้ชมอุ้ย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  แมลงสัตว์กัดต่อยคุณผู้ชมอ้าว แทงแทงเข้าไปก่อนคุณผู้ชมนี่วิธีแทงก็เดินถอยหลังแล้วก็แทงนี่ มันร่วงแล้วครับคุณผู้ชมเป็นไปได้นะเก็บศพมันด้วยคุณผู้ชม ของเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันจะมีเนี่ยเปลือกเปลือกแมลงมันใช้ประโยชน์ได้ตอนหลัง เฮ้ยผมเดินมาถึงไหนแล้วเนี่ย ป่านี้ผมไม่เคยมาเลยนะ กลางใกล้กลางคืนแล้วเห็นป่ะไอตัวเล็กๆเนี่ย มันต่อยสลบเลยนะไมโครแรปเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงป่ะวิ่ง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  แมงวันแมงวันตอมอ่ะเสียงคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ เราไปกันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม เอ้ยนกร้องนกร้องคุณผู้ชมนกร้อง โอ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยจิ๋วแจ๋วเจาะโลก <laughs> ตอนนี้จิ๋วแจ๋วเจาะกู มันเอาฟันหน้าขบผมเมื่อกี้คุณผู้ชมไอ้ตัวเล็กๆ โอ้ยเพลงก็ตื่นเต้น โอ้ยคุณผู้ชมไอ้จิโกสองตัวนั้นมันมานี่ครับ เฮ้ยมึงมึงก็ไปก่อนสิมึงจะมาดูทำไมเล่า นี่ข้างนี้ข้างนี้ตรงไปเลยขึ้นไปฝั่งนู้นก่อน โอ้ยคุณผู้ชมมันยังโอ้โคตรดุอ่ะ ผมเดินมาถึงนี่แล้วคุณผู้ชม รู้สึกว่าที่พักผมจะอยู่ เท่าไหร่วะเมื่อกี้บอกว่าหกสิบห้าสิบห้าใช่ไหม ก็บริเวณแถวนี้หรือเปล่า โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยคุณผู้ชมสุนัขสุนัขสุนัข สุนัขสุนัขป่า ไอ้คุณผู้ชมเห็นนั่นไหม เห็นนู่นปะ ผู้ชมเห็นไหม มันดักซุ่มโจมตีอยู่บนต้นไม้นะคุณผู้ชมเห็นปะครับ เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชม โอ้ยหมาแม่งขำหัวเราะใส่ผม ใช่ข้างล่างนี้เปล่าวะคุณผู้ชม คุณผู้ชม ที่สุดผมก็เจอนี่ โอ้ เป็นไงคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดิ นี่คุณผู้ชมถึงแล้วครับที่พักผม แอบมาทำไว้อยู่ตรงนี้ โดนไอ้พวกนี้มันไล่มาคุณผู้ชมเลย เลยเลยตาย นี่ เรียบร้อย โอ้โหมันดุมากเลยคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า โอ้หลับเลยเห็นไหมคุณผู้ชมบอกแล้ว เนี่ยผมตายก็เพราะไอ้สองตัวนี้มันมาฉกผมอ่ะ อ่าเป็นกันยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ หวังว่าคุณผู้ชมได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยกันนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้ยกำลังใจเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็ฟินชิบหายแล้วครับ มันได้เป็นแรงบันดาลใจไงอ่าในการทำคลิปต่อไป ผมจะได้ไม่เหงาไงคุณผู้ชม มีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับคุณผู้ชม เผื่อเกมที่คุณผู้ชมชอบเนี่ยมันอาจจะ ตรงกับเกมที่มีอยู่ในเครื่องผมก็ได้ ได้เอามาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันอ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชม สวัสดีครับ